สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ผ่านมาแล้วมาพ้อบ้านสวยๆงามๆทรงสไตล์โมเดิร์น หลังคา3สเต็ปครับพี่น้อง อยู่บ้าน หนองเห็น ตำบลนาดานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เลยมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องรับชม เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นรออยู่นะครับเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเบิดงบหลายปานใดเนาะครับพี่น้อง ครับเข้าไปเลยครับ งบบ้านหลังนี้สร้างเบิดหลายปานใดครับ
โอ้ประมาณ6นี่ละหลัก6นี่ละ
600,000 บาทพร้อมเข้าอยู่นะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายบ้านเนาะครับแม่ตรง เดี๋ยว ความกว้างมันกว้างปานใดครับนี่
กว้างหรือบ่
ครับ
ด้านหน้านี่5 เมตรห้องหน้านี่5 เมตร
ครับ
คูณ6
ครับ5 เมตร
ห้องจอดรถนี่ก็6 เมตร
ครับ
6.3
ความกว้าง3 เมตรเนาะห้องจอดรถเนาะ3 เมตรคูณ6 เมตร
3 คูณ 6 เมตร
รวมแล้วเป็น8 เมตรเนาะครับ
8 เมตร
แล้วก็ความยาว นี่อยู่ ที่จักเมตรครับ15บ่
15 เมตร
15 เมตรเนาะครับเนาะ15 เมตร
ออกไปเบิดละ
ครับนี่ก็เป็นกระเบื้องสวยเลยครับ เดี๋ยวจะให้
หลาย
คุณแม่โต้งพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ ประตูนี่มัน
มาแล้ว
กว้างหลายปานใดครับนี่
ประตูใน3 เมตร 3 เมตร 9 เซน
ครับ3 เมตร 9 เซนเนาะครับ
9 เซน รวมขอบนะ
ครับเรา3 เมตร 9 เซนเป็นประตูเลื่อน
บานเลื่อน
เป็นบานเลื่อนใสครับงาม
ถ้าเป็นบานพับเขาไปกินหลาย
ครับ มันนี้ก็เข้ามาครับ ก็เป็น ฝ้าหลุมอยู่ด้านหน้าครับพี่น้องอยู่ด้านหน้าสวยเลยแล้วก็มี โคมไฟหนึ่งโคมครับเป็นฝ้าหลุมด้านหน้า แล้วก็ มีกระเบื้องสวยงามครับกระเบื้องแกรนิต สีงามครับห้องนี้เป็นห้องรับแขกบ่ครับ
ห้องนี้เป็นห้องโถง
ห้องโถง
ด้านขวามือเป็นห้องพัก
ครับมองหันซอยหันก็เป็นห้องพัก
แต่ว่าบรรยากาศแถวตู้
ครับยังบ่ทันกันเอาตู้ก่อน
ตู้น้อยมาตั้งไว้
อันใดก็บ่ทันครบ ส่องหน้าต่างนี่ก็ เลี่ยนได้ง่ายเนาะ ครับเลี่ยนง่ายครับ นี่ก็เป็นประตูออกไปอีกข้างหนึงนะครับพี่น้อง ออกไปทางมองห้องจอดรถนะครับ นี่ครับ
นี่ก็สิกั้นให้ของพระ
ครับมองหันไปใช้บรรยากาศเป็นห้องพระ ครับ
กว้างขวางมุมด้านหน้าบ้าน
ครับ ครับนี่แล้วก็ เดี๋ยวลงเข้าไป ชมห้องนอนได้เนาะครับเนาะตรง นี่ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งลงไป
ไปพักนึง
ครับอีกพักหนึ่งครับพี่น้อง
ขึ้นทางนี้อันนี้ก็เป็นห้อง
ครับห้องแรก ห้องนอนครับชมเลยครับ ห้องแรกครับ อันนี้ก็ห้อง
ห้องนอนก็มีแต่เครื่องเสียงเครื่องคอม <laughs> ดนตรี
3 เมตรคูณ3เมตรเนาะครับแม่นบ่
จ้ะ
ครับห้อง3เมตรคูณ3เมตรครับ ครับ สวยเลยครับเป็นฝ้าแล้วก็มีโคมไฟอยู่ข้างบนครับ เป็นฝ้าเรียบสวยเลยครับสวยงาม แล้วก็ห้องนอนเพิ่นก็ทาด้วยสี ฝ้า อ่อนๆครับ แล้วออกมานี่ก็เป็นประตูไม้ ครับ ครับ
เป็นห้องเก็บผ้า
600,000 บาทพร้อมเขาอยู่เลยครับหม้องนี้ก็เป็นช่อง ที่เก็บผ้าครับนี่เป็น ห้องเก็บผ้าเป็นตู้เก็บผ้าครับ เราก็มาชมห้องที่ 2เลยครับห้องนอน
ที่สองเป็นตาตั้งด้านหน้า
ครับ ห้องที่ 2ตัวนี้ก็เป็น ช่องหน้าต่าง ช่องหน้าต่างเปิดอยู่ที่ห้องนอนครับ
จะไปไทย
ใส งามครับแล้วก็ ห้องนี้ก็ กว้างอยู่3เมตร ความยาวก็อยู่ที่3เมตร50เนาะครับ ครับแล้วก็เปิดไฟ ส่องเป็นฝ้า สาบเรียบครับแล้วก็มีมานี่ก็ ออกมาจากห้องนอนก็จะเป็นโต๊ะซิง โต๊ะซิงก็จะมีเตาแก๊สหนึ่งหัวแล้วก็มองล่างถ้วย ล้างมือ มองหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นมองประตูไม้ที่เก็บของเก็บแล้วเราก็ ออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกันครับ 600,000 บาทพร้อมเขาอยู่ครับห้องใหญ่ครับห้องโถงใหญ่ดีครับหมองนี้ออกมาด้านนอกเดี๋ยวจะพามาเบิ่งห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องแรกก็ กว้างอยู่ที่เมตร80ยาวอยู่ที่2เมตรเนาะครับนี่ครับนี่ห้องแรกครับห้องน้ำครับ ครับทั้งหมดก็มีอยู่
ตามงบละ
ครับ ห้องที่2ก็ กว้างอยู่เมตร80ยาวอยู่2เมตรครับนี่ครับ ก็เป็น สอง ห้องนอน2ห้องน้ำครับ1ห้องครัวนะครับพี่น้องนี่อยู่ด้านนอกครับ นี่ด้านนอกท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทร นำคุณแม่โต้งไว้ ถ้าผู้ใดอยากสร้างอยากเฮ็ดอยากทำ ในบ้าน หลังสวยๆงามๆของสไตล์โมเดิร์น ครับนี่ก็เป็นโต๊ะซิ่งอีกอยู่ด้านนอกครับ นี่ผมจะถ่ายเข้ามาข้างในครับ เข้ามาข้างในมองประตูหน้าบ้านครับท่านผู้ชม600,000 บาทพร้อมเข้าอยู่เลยครับนาเฮ็ดนาถ้ำครับ เป็นแนวทาง ถ้ากลับมาบ้านมาซองเขาอยากคิดอยากทราบในด้านหน้าครับ
ประตูด้านข้าง นี่เป็นประตูด้านข้าง
นี่ก็ประตูด้านข้าง ออกไปด้านข้าง
ก็ออกไปหน้าบ้าน
ครับ ครับ
เล่นฝ้า
ฝ้าครับ ฝ้าก็สวยครับฝ้าด้านหน้าประตูใหญ่ครับนี่ผมจะไทยออกมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกัน ว่าบ้านหลังสวยๆงามๆของสไตล์โมเดิร์น
ด้านหน้าของเราให้ทุกคนชัดเจน
ครับ นี่ด้านข้างเข้าไปครับ นี่ครับ
สร้างทำฝ้าติดต่อได้เลย
ครับ เดี๋ยว ออกมาชมด้านหน้าอีกครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณแม่โต้งที่ให้ ได้มาถ่ายบ้านหลังสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรเพื่อว่าใครอยากคิดอยากสร้างอยากทำครับคุณแม่โต้งขอเบอร์โทรนะครับ
098 175 1993
เอาอีกนะครับ
098 175 1993จ้ะ
ครับใครอยากสร้างแบบใน
สนใจสร้างก็ติดต่อได้เด้อ
ครับถ้าใครสนใจสร้างอยาก
สร้างอยู่บ้านเฮาเวลาสร้างตะวัน
ครับใครอยากสร้างในสไตล์โมเดิร์นในรูปทรงแบบนี้ก็ติดต่อแม่โต้งได้ครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก
สร้างบอก สร้างบอกสร้างใน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทำคลิปต่อไปได้เด้อครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ